สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่หนึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล และขึ้นชื่อทางด้านของม้าน้ำและยังได้รับรางวัล Thailand Tourism Award สาขาแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ครับ ยังไงไปดูกันเลย สวัสดีครับนี่ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับลุงไก่นะครับเป็นประธานกลุ่มโฮมสเตย์ของท้องตมใหญ่ที่นี่นะครับ ก็คืออยากจะให้ลุงไก่เนี่ยพูดประมาณว่าที่นี่เนี่ยมีกิจกรรมอะไรมั่งที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทะเลครับผม
ครับก็ ชุมชนของเราเนี่ยเป็นชุมชนประมงชายฝั่งที่มีประวัติการอยู่อาศัยมาไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทรัพยากรสำคัญของพวกเราเนี่ยก็คือทรัพยากรที่จากทะเลหลังบ้านของพวกเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินแหล่งทำมาหากินอะไรต่างๆนะครับอาชีพหรือว่า ทรัพยากรที่เรามาใช้ประโยชน์ในทางการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมาก็คือในเรื่องของกิจกรรมอนุรักษ์นะครับแล้วก็แบ่ง ในการที่จะจัดการทรัพยากรของชุมชนมาเป็นทั้งหมดเนี่ย ห้าระยะระยะละสิบปีตอนนี้อยู่ช่วงระยะที่สามนะครับก็คือสิบปีแรกเราจะ ทำในเรื่องของกิจกรรมเรื่องของการ จัดการอ่าวสามชั้นนะครับอ่าวที่เราเห็นเนี่ยเราก็จะมีการแบ่งเป็นสามชั้นแล้วมีการจัดการตามรูปแบบของเราว่าอ่าวชั้นในจะทำยังไงอ่าวชั้นกลางจะทำยังไงอ่าวชั้นนอกจะทำยังไงหลังจากนั้นสิบปีที่สองเราก็จัดการในเรื่องของ คืนบ้านสัตว์น้ำให้อ่าวท้องตมนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงจากการแนวคิดที่ว่าทำยังไงให้เราออกไปหาปลาให้ไกลที่สุดเนี่ยเปลี่ยนเป็นว่าทำยังไงให้ปลามาหาเราให้ใกล้ที่สุดก็เลยเกิดเป็นการสร้างบ้านปลาบ้านลูกปูบ้านหมึกบ้านม้าน้ำนะเป็นการคืนบ้านสัตว์น้ำให้อ่าวท้องตมก็มีการทำบ้านสัตว์น้ำเนี่ยในช่วงเวลาปีนั้นอย่างเต็มที่นะพอปีสามช่วงนี้เนื่องจากเรามีความอุดมสมบูรณ์เรามีบ้านปลานะครับ จากบ้านปลาที่เราเคยสร้างไว้มีการใช้ประโยชน์แค่สองมิติก็คือในเรื่องของการที่ เป็นแหล่งอนุบาลวางไข่นะครับของสัตว์น้ำแล้วก็เป็นแหล่งอาหารในชุมชนเราก็จะเพิ่มมาอีกสามมิติเป็นห้ามิติในเรื่องของที่ว่า สามารถที่จะเป็น แหล่งศึกษาวิจัยได้แหล่งท่องเที่ยวได้แหล่งที่จะ ปฏิบัติงานด้านอื่นๆของชุมชนได้นะก็ก็ก็ทำเป็นเรื่องของ Marine Park Marine Base Station นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ สถานวิจัยทรัพยากรทางทะเลชุมชนนะเป็นเป็นห้าระยะของ ของชุมชนที่เราทำ
โอเคครับแต่ทีเนี้ยเนื่องจากลุงไก่เนี่ยเป็นคนที่จัดการในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลเนี่ยอยากจะให้ลุงไก่พูดแบบเชิญชวนนะคนที่มาดูหรือว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยว่ายังทำไมเราถึงต้องอนุรักษ์ทะเลแล้วก็มีแนวทางในการอนุรักษ์ทะเลยังไงบ้างครับผม
จากสิ่งที่ชุมชนในท้องตมทำมานะครับมันก็จะเกิดเป็นเป็นผลที่ว่าให้เห็นว่าทรัพยากรที่มันเสื่อมโทรมไปแล้วเนี่ยมันสามารถฟื้นกลับมาด้วยด้วยการช่วยเหลือของพวกเราทุกคนของคนในชุมชนหรือถ้าไม่พอเนี่ยเราสามารถที่จะ ทำเป็น เครื่องมือในการที่จะให้คนจากข้างนอกมาในรูปแบบของการท่องเที่ยวชุมชน การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เพื่อที่ให้คนอื่นเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมที่คนในชุมชนเราได้ทำกัน ก็เกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นมา จากที่เป็นการท่องเที่ยวเพื่อความสนุกสนานอย่างเดียว มาพักผ่อนชาร์จแบตให้ตัวเองอย่างเดียวนะครับก็กลายเป็นว่ามาท่องเที่ยวเพื่อทำประโยชน์ให้สิ่งแวดล้อมและชุมชน เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ที่แห่งนี้นะครับที่ท้องตมหรือว่าที่อื่นๆหลาย ๆ ที่ในจังหวัดชุมพรหรือในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีกิจกรรมท่องเที่ยวทำประโยชน์ให้ สิ่งแวดล้อมและชุมชน มาทำบ้านปลาบ้านลูกปูบ้านหมึกบ้านบ้านม้าน้ำปลูกป่าชายเลนหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่แต่ละชุมชนเนี่ยกำหนดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นนักท่องเที่ยวเรานอกจากไปเที่ยวเพื่อความสนุกแล้วเนี่ยเราสามารถท่องเที่ยวแล้วได้ประโยชน์ได้ด้วยนะครับเราก็จะรู้สึกว่าการท่องเที่ยวของเรานั้นมีคุณค่า โดยเฉพาะที่ท้องตมเราจะมีกิจกรรมที่ออกแบบไว้เป็นร้อยกิจกรรม มาแต่ละครั้งเนี่ยกิจกรรมก็จะไม่เหมือนกันนะครับตามแต่ทักษะหรือถ้าเกิดเราต้องการเพิ่มความรู้ความสามารถเพิ่มทักษะของเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะเรียนอบรมเพื่อที่จะทำ กิจกรรมในระดับต่อไปนะอยากเชิญชวนนะครับให้ ทุกคนมาเที่ยวที่ท้องตมใหญ่มาเที่ยวที่ชุมชนที่เขาทำการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลของชุมชนกันนะครับมาร่วมเป็นกำลังใจแล้วก็ร่วมเป็นแรงเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมที่ชุมชนได้ทำกัน
ทั้งนี้กับผมนายทวีศักดิ์คงมีนักเรียนโรงเรียนสวีวิทยาอยากจะขอเชิญชวนให้ทุกคนและทุกท่านมาช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลของประเทศไทยและช่วยกันอนุรักษ์แหล่งท่องเที่ยวของหมู่บ้านของตนเองยังไงก็ขอให้ทุกคนมาช่วยอนุรักษ์ด้วยกันนะครับ